สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rose Ruethai Channel นะคะ วันนี้โรสกำลังจะรอขึ้นเครื่องค่ะ จะไปเที่ยวตุรกี วันนี้ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้โรสจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ตุรกีเมือง Istanbul นะคะ โดยสายการบินของการบินไทยกรุงเทพ Istanbul ค่ะ ก็คือ ที จี เก้าศูนย์ศูนย์ เวลาเครื่อง อ่า ก็คือเดินทางนะคะ ก็คือช่วงประมาณ ห้าทุ่ม ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ก็ตอนนี้โรสอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยด้วยค่ะ ก็บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็ตอนนี้โรสก็คือได้ลงทะเบียนเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือกำลังรอที่จะเข้าไป ตอนนี้กำลังกำลังเดินทางขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปเอ็กซเรย์ก็คือผ่านเอ็กซเรย์แล้วก็สิ่งของแล้วก็ในส่วนของตม.ค่ะ ตอนนี้เข้ามาที่ข้างในผู้โดยสารขาออก รอที่จะไปขึ้นเครื่องช่วงก่อน ยี่สิบสามนาฬิกา ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะคะ รอขึ้นเครื่อง ก็เดินช้อปปิ้งซื้อของระหว่างที่รอก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนนี้โรสกำลังอพอดีในส่วนของเครื่องสายการบินที่โรสที่กำลังจะขึ้นค่ะ ต้องนั่งรถไฟต่อไปอีกค่ะ ในสุวรรณภูมิค่ะ ก็ไปขึ้นเครื่องอีกที่ค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่บนรถไฟฟ้านะคะ โชคดีหน่อยโรสไม่ค่อยมีผู้โดยสารช่วงที่โรสกำลังต่อค่ะ ตอนนี้โรสมาถึงหน้าประตูเกตที่รอขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ นั่งรถไฟฟ้ามานะคะ แป๊บเดียวค่ะ ก็ไม่กี่นาที แล้วก็ตอนนี้โรสกำลังรอที่จะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ หน้าเกตค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลัง เดินทางขึ้นขึ้นเครื่องนะคะ แล้วก็ขึ้นมานั่งโรสโชคดีมากๆค่ะ ได้นั่งติดหน้าต่างด้วยเพราะตัวเองชอบ เวลาเดินทางไปต่างประเทศชอบดูวิวด้วย <laughs> โชคดีมากๆ แล้วก็เป็นความโชคดีก็คือว่าข้าง ที่นั่งของโรส ไม่มีคนนั่งค่ะ
แจ้งให้เลิกใช้
โชคดีมาก
Put the mask over your nose and mouth.
ตอนนี้ อยู่ข้าง
Tighten the strap and breathe normally.
บนเครื่องแล้วนะคะ ก็ตอน นี้เตรียมที่จะ
Wear it until further notice. สวมให้ตัวเองก่อน
เดินทางแล้วค่ะ
แล้วจึงค่อยช่วยเหลือผู้อื่น
ค่ะ ก็ตอนนี้โรสนะคะเข้ามาที่ห้องน้ำในเครื่องบินนะคะ ก็บนเครื่องบินนะคะ ก็เอาของ สายการบินการบินไทยโรสคิดว่า ก็สะอาดนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสะอาดใช้ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารนะคะ ก่อนที่จะถึง Istanbul ค่ะ เขาก็มีเสิร์ฟอาหารเช้า breakfast ให้ด้วยนะคะ ก็ถูกใจเหมือนกันนะคะในของการบินไทยนะคะ ค่ะเพื่อนๆโรสเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็คือโรสลืมอบอกเพื่อนไปค่ะว่าเดินทางวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาไทยก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที มาถึง Istanbul ก็คือช่วงประมาณ ตีห้าค่ะ เกือบหกโมง ของเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเวลาท้องถิ่นของตุรกี Istanbul ค่ะ ที่มาถึงตอนนี้เครื่องกำลัง landing ลง ที่สนามบิน Istanbul นะคะ ตอนนี้ มาถึง Istanbul เรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังเดิน ลงเครื่องมานะคะ ก็ โรส <laughs> สีหน้า <laughs> เดินทางไกลหน่อยนะคะก็ รู้สึก <laughs> เสียใจนิดนึงค่ะ กระเป๋าเดินทางของโรสล้อพังไปข้างหนึ่งอะค่ะ ก็ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่มาตุรกี first time อะค่ะ ก็ Istanbul บรรยากาศดีค่ะ อากาศเย็นสบาย แล้วก็ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่อยู่ด้วยกันตลอดทั้งคลิปนะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าโรสจะทำคลิปมา ให้เพื่อนๆติดตามอีกครั้งนะคะ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ด้วยนะคะ